สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรสองค์ที่หกสิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ที่เจ็ด ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประสูติในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันศุกร์ขึ้นสามค่ำเดือนยี่ปีเถาะ ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในเบื้องต้นทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวังพร้อมๆกับพระเชษฐาและพระอนุชารุ่นราวคราวเดียวกัน ต่อมาเสด็จประทับที่พระราชวังดุสิต ในช่วงนี้ทรงสนพระทัยในวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น และในเวลาเดียวกันก็ได้ทรงเข้าเป็นนักเรียนพิเศษในโรงเรียนนายร้อยทหารบก จบจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พระชนมายุได้สิบสองพรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีโสกันและพระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชนเรศวรมหาราชาธิบดินทร์จุฬาลงกรณ์อินทรวรางกูลสมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ขัตติยวโรพโตสุชาติคุณสังกาศเกตประกิจลักษณะวิจิตรพิสิทธบุรุษชนุตมรัตนพัฒนศักดิ์อัครวรราชกุมารกรมขุนสงขลานครินทร์ หลังจากพิธีโสกันได้หนึ่งปีทรงบรรพชาเป็นสามเณรณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อทรงบรรพชาแล้วได้เสด็จมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหารและทรงลาสิกขาบทเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ทรงเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแฮโรประเทศอังกฤษเป็นเวลาปีครึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมราชชนกย้ายไปศึกษาวิชาการทหารบกที่โรงเรียนนายร้อยชั้นต้นเมืองปอสดัมประเทศเยอรมนีเป็นเวลาสองปี เมื่อทรงเรียนจบหลักสูตรแล้วเสด็จเข้าโรงเรียนนายร้อยชั้นสูงที่โกลสลิสเตอร์เฟลเดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้ สิบสี่ สมเด็จพระบรมราชชนกทรงเปลี่ยนไปศึกษาวิชาการทหารเรือตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือตรีแห่งราชนาวีไทยจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงได้รับยศนายเรือตรีเช่นกันจากพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงเข้าเป็นนักเรียนนายเรือตรีที่มีอายุน้อยที่สุดแห่งจักรพรรดินาวีเยอรมัน เมื่อเสด็จกลับถึงยังประเทศไทยทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือประจำการอยู่ในกองบังคับการและกรมวิชาการตามลำดับเป็นเวลาปีเศษ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จึงได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาเตรียมแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหนึ่งปี แล้วทรงศึกษาวิชาแพทย์ต่อที่ Harvard Medical School เมืองบอสตันอีกสองปี ทรงสำเร็จปรีคลินิกในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง จากนั้นทรงเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาสาธารณสุขที่ School for Health Officer ซึ่งเป็นสถาบันร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน เอ็ม ไอ ที ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เสด็จกลับประเทศไทยเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และระหว่างที่ทรงเสด็จกลับประเทศไทยในครั้งนี้ได้ทรงอภิเษกสมรสกับนางสาวสังวาลตลพัฒน์หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณวังสระประทุมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกทรงตั้งพระทัยที่จะช่วยเหลือปรับปรุงกิจการแพทย์และพยาบาล โดยพระองค์ได้พระราชทานทุนแก่นักเรียนแพทย์สองทุนและทูลขอให้สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าพระราชชนนีพระราชทานทุนแก่นักศึกษาพยาบาล ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านการพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาด้วย สมเด็จพระบรมราชชนกทรงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ประจำบ้านได้เพียงสามสัปดาห์ก็ต้องเสด็จกลับกรุงเทพเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช ก่อนเสด็จกลับเชียงใหม่พระองค์มีพระอาการประชวรทรงพระประชวรอยู่นานสี่เดือนจึงสิ้นพระชนม์ด้วยโรคฝีปิดในตับหรือตับอักเสบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ วังสระปทุมรวมพระชนมายุ สามสิบเจ็ด ปี แปด เดือน ยี่สิบสาม วัน ท่ามกลางความเศร้าโศกของประชาชนชาวไทยทั้งมวล ตลอดระยะเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกได้ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ด้วยการส่งแพทย์และพยาบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศ การสร้างอาคารเรียนและหอผู้ป่วยเพื่อบรรเทาทุกข์ของราษฎรที่ป่วยไข้ รวมทั้งทรงเป็นองค์ผู้แทนรัฐบาลไทยในการเจรจากับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้มาช่วยเหลือปรับปรุงการแพทย์ของไทยเป็นการวางรากฐานให้การแพทย์ของไทยเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศจวบถึงปัจจุบัน จนพระองค์ได้รับการถวายพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและสาธารณสุขของไทย